สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็พรรณภานะคะ พาทุกท่านมาที่สวนนะคะ ก็วันนี้ก็มาปลูกไม้นะคะ แวบๆเข้ามานะคะ แวบๆเข้ามาที่สวนนะคะ ค่ะก็สำหรับสวนพรรณภาขาเลาะนะคะ พิกัดสวนนะคะก็อยู่ที่ ถนนพุทธมณฑลสาย2นะคะ ซอยวัดบุญประดิษฐ์ที่11นะคะซอย11นะคะ แขวงบางแคเหนือนะคะเขตบางแคกรุงเทพนะคะพรรณภานะคะพิกัดสวนพรรณภาอยู่กรุงเทพนะคะหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบเนาะเดี๋ยวแจ้งพิกัดให้ทราบนะคะ ค่ะพรรณภาเข้าวงการบอนสีมาได้ยังไงนะคะก็เข้ามาในช่วงที่ โควิดพอดีนะคะอยู่บ้านนะคะอยู่บ้านแล้วเราไม่มีอะไรทำเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกอะไรนะคะปลูกผักเพื่อที่จะ มีผักกินแล้วก็ปลูกไม้นะคะทีนี้เราก็เลยไปชมคลิปนะคะอยู่บ้านก็ชมคลิปนะคะก็เลยเห็นชายชลหลายๆท่านอาจจะรู้นะคะว่าพรรณภา ที่รู้จักพรรณภามาได้เพราะว่าคอนเทนต์ตามหาชายชลนะคะ ก็ไปย้อนชมดูได้นะคะแล้วไม้ต้นแรกของพรรณภานะคะก็เป็น สาวน้อยปะแป้งนะคะอีเหนานะคะ <laughs> ไปชมคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะก็เนี่ยเราเลี้ยงมาก็เป็น สาวน้อยปะแป้งแล้วก็อีเหนานะคะ วันนี้มาถึงจุดนี้ได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ทำไปด้วยความรักแหละค่ะเราชอบเรารักเขาแล้วก็เลี้ยงดูเขานะคะ สำหรับตู้นี้เนาะเป็นบอนสีเลิกงามนะคะมี FC ก็อยากจะได้เนาะอยากจะได้สีเลิกงามพรรณภาก็เลยแวบมาดูให้แวบมาดูให้ต้นนี้น้องออกหน่อแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวเฮียก็จะผ่าแล้วต้นนี้อีกหนึ่งต้นก็ออกหน่อแล้วนะคะต้นนี้หน่อไม่เปิดมาเลยเนี่ยหน่อไม่เปิดมาเลย ไม่ด่างเลยแล้วก็เดี๋ยวจะทำการผ่า ทีนี้ จะมีต้นไหนนะคะที่แบ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวพรรณภาเลือกต้นสวยๆให้ก็แล้วกัน ต้นนี้ก็สวยอยู่นะเดี๋ยวนะคะ อ่ะเนี่ยค่ะ FC อยากได้ต้นโตนะคะสำหรับสีเลิกงามเนาะตอนนี้ไซส์เล็กก็แบ่งไปหมดแล้วนะคะแบ่งไปหมดแล้วก็จะมีต้นโตเนี่ยค่ะต้นโตเนาะ ค่ะ เปิดแบ่งอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ กระถาง 8 นิ้วนะคะ พรรณภาขอค่าส่ง 100 บาทนะคะ ต้นนี้ก็ได้อยู่นะคะ ต้นนี้ก็ได้อยู่นะ นี่ ได้อยู่นะคะ ต้นนี้ก็ได้ เดี๋ยวพรรณภาแบ่งให้ FC อยากได้ต้นโตนะคะ อยากได้ต้นโต ทักมาหลังไมค์อยากได้ต้นโตก็เดี๋ยวแบ่งให้เนี่ยค่ะ น้องก็เปิดมาสวยอยู่ ต้นนี้เขาก็เปิดนะคะ เนี่ย เปิดนะ เนี่ย แดงเข้าสวยมากๆ ค่ะ แบ่งได้ค่ะ แบ่งได้ แต่ต้นไหนที่มีหน่อก็ขออนุญาตไม่ได้แบ่งแล้วกันนะคะ ต้นนี้เนาะ หรือจะเป็นต้นนี้ก็ได้นะคะ ต้นที่3อ่ะ แบ่งให้3ต้นนะคะ แบ่งให้3ต้น ต้นนี้น้องก็สวยมาเลยนะ สวยมาเนี่ยค่ะ 1,000 บาทนะคะสำหรับ3ต้นนี้เนาะ พรรณภาแบ่งให้ก็ทักมาได้ค่ะ ทักมาได้ FC อยากได้ค่ะ ภารกิจล้างตู้นะคะ เช็ดตู้ให้ใสสะอาดแบบนี้เลย ที่เช็ดเพราะว่าฝุ่นเยอะนะคะ แล้วก็ตู้สกปรกทำให้แสงไม่เข้า ทึบจนเกินไปก็แสงไม่เข้าทำให้บอนไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ภารกิจก็คือล้างตู้บอนค่ะ ให้ใสสะอาด อันนี้ล้างแล้วค่ะ ก็ถามว่าตอนนี้ไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กของพรรณภาเนี่ยก็จะมีประมาณสัก10ตู้ได้นะคะ10ตู้เนี่ยไซส์ที่ปลูกอย่างเงี้ยค่ะ baby 4 นิ้วเนี่ยเราก็จะมีประมาณสัก10ตู้ แล้วก็จะเป็นที่บ้านนะคะ ที่บ้านก็3ตู้ไว้สำหรับแบ่งไม้นะคะ ตู้นี้นะคะก็เป็นตู้ที่มีอะไรบ้างอ่ะเป็นไม้พื้นๆนี่แหละค่ะก็ยังคงตั้งแม่ต่ออยู่นะคะ ก็จะมีอัปสรสวรรค์เราก็ตั้งไว้นะคะ แล้วก็จะมีทรัพย์เจริญนะคะทรัพย์เจริญเนี่ยทรัพย์เจริญก็พรรณภาก็ตั้งอยู่ อันนี้จะเป็นอะไรอะเดี๋ยวนะเพชรจอมทองนะคะเนี่ยค่ะ ต้นแม่ของอันนี้ต้นแม่ของอสงไขยนะคะอสงไขยแล้วก็จะมีมณีวาสนา อันนี้ก็คือยังตั้งอยู่นะคะ ก็ต้องตั้งสัก4ต้น5ต้น อย่างอับสรเนี่ยค่ะ ก็เป็นไม้ตลาดที่ขายได้เรื่อยๆ ราคาเบาๆ แต่ว่าก็จะขายได้เรื่อยๆ เขาสวย เพราะฉะนั้นแล้วพรรณภาก็ยังคงตั้งแม่อยู่นะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีเนาะก็รอได้นะคะพรรณภามีเรื่อยๆ เป็นรุ่นๆค่ะ